สถานการณ์การเมืองกันบ้างดีกว่านะฮะเรื่องของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่ตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่เหมือนกันแล้วก็หลังจากที่ระบบจัดสรรปันส่วนผสมออกมาเนี่ยนะฮะก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
ค่ะ ไปพอสมควรเลยล่ะค่ะจนคุณมีชัยต้องออกมาชี้แจงนะคะว่าจะไปฟังความคิดของคนคนเดียวไม่ได้
มากเลยนะฮะ ใช่ อืม อ๋อฮะวันนี้คุณมีชัยก็เลยออกมานะฮะแล้วก็ยืนยันว่าระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมหรือว่าบางสื่อเรียกสั้นๆว่าระบบจัดสรรเนี่ยเป็นระบบที่ดีแล้วก็ถูกต้องนะฮะคุณมีชัยประธานคณะกรรมการร่างท่านก็ยืนยันว่าระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมด้วยการที่จะให้ลงคะแนนลงบนบัตรใบเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เพียงบัตรเดียว ค่ะ
ท่านบอกเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะครับเหตุผลของท่านก็คือจะทำให้พี่น้องประชาชนต้องพิจารณานะฮะไปพร้อมกันทั้งคนด้วยแล้วก็ทั้งพรรคด้วยก่อนที่จะลงคะแนนนะฮะระบบนี้จะทำให้พรรคเนี่ยเข้มแข็งขึ้นครับซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาวิธีการคำนวณสัดส่วนผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อนะครับเพื่อจะทำให้ทุกคะแนนเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็เป็นธรรมอันนี้ท่านย้ำมาหลายครั้งแล้วล่ะว่าทุกคะแนนจะต้องมีค่านะฮะโดยตอนนี้เนี่ยที่ชัดเจนแล้วก็คือจำนวนสสล่ะคุณนาฤดี
ค่ะ ค่ะ ห้าร้อยคนค่ะ
แน่นอนฮะจะมีห้าร้อยคนแบ่งเป็นแบบที่เป็นระบบเขตนะฮะ
ค่ะ
เขตเดียวเบอร์เดียวสามร้อยห้าสิบ ที่เหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็นระบบบัญชีรายชื่อหรือว่า Party List เนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยบัญชีรายชื่อจะใช้เขตประเทศให้เป็นเขตเลือกตั้งคำนวณจากคะแนนผู้มาใช้สิทธิ์โดยนำคะแนนของทุกพรรคจากเขตเลือกตั้งทั้งประเทศนะครับนี่รวมทั้งประเทศหมดเลยมาคำนวณหาสัดส่วนจำนวนสสบัญชีรายชื่อแล้วก็อาจจะกำหนดให้มีตัวแทนจากทุกภาคนะครับมาจากทุกภาคส่วนด้วยในบัญชีรายชื่อด้วยไม่ใช่จะมาจากพื้นที่เดียวภาคเดียวเท่านั้นส่วนฐานที่มาของจำนวนสัดส่วนสส ก็ท่านบอกว่าเป็นจำนวนใกล้เคียงนะกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ค่ะแต่ว่าที่บรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายโดยเฉพาะพรรคใหญ่ๆสองพรรคเนี่ยออกแถลงการออกมาว่าไม่เห็นด้วยกับแนวระบบการจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ยนะคะก็ให้เหตุผลกันมาทั้งสองฝั่งเพื่อไทยทั้งฝั่งประชาธิปัตย์นะคะ
อืม ฮะ ทำไมฮะ อืม ครับ
แต่ที่หลายๆพรรคเนี่ยค่อนข้างจะกังวลก็คือเรื่องของบทลงโทษกรณีการยุบพรรคการเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตการเลือกตั้งเพราะว่าคุณมีชัยบอกเลยว่า
อ๋อ ฮะ ครับ
ถ้าเป็นกรณีที่ผู้บริหารพรรคทำผิดอาจไม่มีผลให้ถูกยุบเหมือนที่ผ่านมาแต่จะตัดสิทธิเฉพาะบุคคลที่กระทำทุจริตและผู้ที่รู้เห็นเป็นใจ เว้นแต่ว่าพรรคการเมืองกระทำความผิดเอง เช่น
อืม
พรรคยอมให้คนที่อยู่ต่างประเทศ
อื
มาบริหารพรรค
ม
อันนี้ถูกยุบแน่นอน
อ่า คนที่อยู่ต่างประเทศ
เข้ามาบริหารพรรค
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนต่างประเทศเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศได้ไหม
ได้ค่ะ
ที่ไปอยู่มาหลายปีแล้วเนี่ย
ได้ค่ะ
สั่งการมาด้วย
อันนี้ตอบแทนคุณมีชัยค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ ถ้าไม่ชัดเจนต้องไปถามคุณมีชัยนะคะ
อ๋อ อ้าว
ค่อยความชัดเจนมากขึ้น
เหรอฮะ เหรอฮะเขาบอกว่าถ้าผู้บริหารพรรคทำผิดเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงขั้นยุบพรรคแล้วนะเดี๋ยวนี้นะก็ลงโทษแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเฉพาะบุคคล
ตัดสิทธิ์เฉพาะผู้บริหาร ลูกพรรคต่างๆที่เป็นสมาชิกที่เป็นสสอยู่อาจจะไม่ต้องรับผิดไม่ต้องยุบพรรคไปด้วยนะฮะ
ค่ะ เรียกว่าดูกันที่ความผิดรายบุคคล
อ๋อไม่ต้องไปกันหมดทั้งพรรค
ค่ะ
นะฮะเอาล่ะอันนี้ก็เป็นความชัดเจนอีกแง่หนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากคุณมี